สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มื้อเย็นนะครับ ต้มแซ่บนะครับซื้อมาต้มเองเนื้อจากคลองถมนะครับเป็นเนื้อเศษ นะครับเมนูหายป่วยนะครับอยากกินให้มันอะไรมันร้อนๆหน่อย นะครับ สดแต่ยังไม่เปื่อยมากเพราะว่าใช้เวลาต้มนิดเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่า อยากกินนะร้อนๆเลย ทำ กินกันทั้งครอบครัวนะครับวันนี้ ปรุงไป ต้มให้มันเปื่อยแล้วก็ใส่ผักใส่ หอม นะครับตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปแล้วก็ต้มจนแบบ ชั่วโมงกว่าก็ยังไม่ไม่เปื่อยเท่าไหร่นะครับก็กินข้าวเย็นกันนะครับวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ทำอาหารมาหลายวันแล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ทำอาหาร เดี๋ยวกินข้าวครับรสชาติจะเป็นยังไงเราก็ปรุงรสกันด้านด้านนอกเลยนะครับเนี่ยก็ถือว่า แบบ เร่งรีบเลย เมนูแบบอยากกิน ตักมาให้พ่อก่อนนะครับตักมาให้พ่อก่อน ตักมาให้พ่อก่อน ปรุงกันถ้วยเดียวแต่ว่าก็ต้มในในหม้ออีกอยู่ชุดหนึ่ง มันจะโคโลเกเรเนี่ยนะครับเพราะว่าผม ปรุงเองรอแม่ก็มาแต่นาช้านะครับ เอาตักเอาเดี๋ยวเอา ให้แม่ตักเอาไปให้พ่อ มากินด้วยกันมากินอยู่นี่ป่ะเราจะตักตลัดป่ะ สดน้ำมันเอาพลังงานจากเนื้อนี่นะครับมันมีแรงขึ้นมาหน่อย ซอยกระโหลกกระเลและไม่ถูกใจยายหมอนเท่าไหร่แล้วครับยายหมอนจะทำละเอียดกว่านี้นะครับ ก็รอกุ๊กไม่มานะครับก็ต้องทำเอง ของคุณพ่อ พ่อใหญ่โดมแยกกินนะครับ มามากินข้าวด้วยกันนะครับข้าวเย็น มื้อ มื้ออยากกินต้มเปื่อยแต่ยังไม่เปื่อยมาก อืม อีกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะดีกว่านี้ รสชาติโอเคอยู่ หอม หอมเนื้อเนี่ยหั่นพริกสดไปด้วยเนี่ย อันนี้เครื่องซอยเครื่องปรุงให้นะครับนี่ก็มีเครื่องในมีพวก มดลูกมีพวกปากน้ำ มีพวกไส้นะครับ ใส่เพียไปนิดนึง อร่อยดี เติมกำลังแรงใจนะครับ อาหารวันนี้ กินกันทั้งบ้านใส่มะนาวนิดนึง ต้มแซ่บสูตรนิคมออนทัวร์ ยังโคโลเคเลยเลยเพราะว่ารีบ มา อร่อยอร่อย หากใครคิดอะไรไม่ออกอยากมีกำลัง <laughs> อยากมีแฮงก็นี่ครับต้มวัว อืม เคี้ยวหลุดอยู่เคี้ยวได้ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ